โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอเพิ่มเติมนะครับ การสาธิตการเช็คสเปคคอมพิวเตอร์นะครับ ผมจะเปิดมาในหน้าที่สามนะฮะในคู่มือหน้าที่สามนะฮะข้อที่ห้านะครับ รายละเอียดรายละเอียดคุณลักษณะของคอมพิวเตอร์นะครับ ผมจะยกตัวอย่าง หนึ่ง ตัวนะครับในการเช็ครายละเอียดของคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปหรือว่า พี ซี ของเรานั่นเองนะครับเอาผมจะเอา ห้าจุดหนึ่ง เกิดก็แล้วกันนะครับ เป็นคอมพิวเตอร์สำนักงานนะครับ ขนาดไม่น้อยกว่า แปดจุดห้า นิ้ว อธิบายคำว่า แปดจุดห้า นิ้วก่อนนะครับ เราก็ไปดูที่จอมอนิเตอร์ครับ เราจะวัดตั้งแต่ ยกตัวอย่างมันจะเป็นเส้นทะแยงครับ อย่างเช่นผมจะเอามุมบนด้านซ้ายนะครับ ก็จะลากยาวมาหามุมล่างของด้านขวานะครับ เป็นเส้นทะแยง ตรงนี้ต้องมีความยาวเท่ากับ แปดจุดห้า นิ้วนะครับ นั่นคือขนาดของจอ นะครับ แปดจุดห้า นิ้ว โอเค นะฮะ ตรงนั้นเข้าใจแล้วตรงจอ ต่อไปครับ อันแรกเลย ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะฮะ หน่วยประมวลผล เอ่อ หน่วย หน่วยประมวลผลกลาง ซี พี ยู นะครับ ไม่น้อยกว่า สอง แกนหลัก สอง คอนะครับ มีความเร็วสัญญาณนาฬิกาไม่น้อยกว่า สามจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ นะครับ หรือดีกว่านะครับ โอเค เราจะมาดูทีละส่วนนะครับ อย่างแรกต้องเข้าใจกันว่าเจ้า เจ้า ซี พี ยู เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เจ้า ซี พี ยู หน้าตาเป็นยังไง เจ้า ซี พี ยู หน้าตาเป็นแบบนี้ ครับ นี่คือเจ้า ซี พี ยู นะฮะ หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิด อาจจะเข้าใจว่าหน้าตาของมันอาจจะเป็นแบบเคสกล่องดำๆ ไม่ใช่ นะครับ อันนั้นคือเคสคอมพิวเตอร์นะครับ คือกล่องที่เก็บอุปกรณ์ไว้ข้างในนะฮะ ข้างในมันก็จะมีเจ้า ซี พี ยู อยู่ตรงนี้ อ่ะ คราวนี้เข้ามาดูว่าเจ้า ซี พี ยู เนี่ย เจ้าตัวนี้นะครับ มันเราจะสามารถดู ได้ยังไงว่ามันมีคุณลักษณะ อะไรยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกเลยครับ มันจะมีโค้ดคำสั่งอยู่สองตัวครับ ที่ผมจะต้องให้จำในวันนี้นะครับ หรือจดไว้ก็ได้ หรือว่าพิมพ์ใส่คอมไว้เลยก็ได้นะครับ ตัวแรกนะฮะ ตัวแรก ตัวแรกจะเป็นการดูแบบคร่าวๆครับ ดูรายละเอียดคร่าวๆของคอมพิวเตอร์ครับ ตัวที่สองจะละเอียดและเจาะลึกเข้ามาหน่อยนะครับ โอเคนะฮะ ผม Ctrl C นะครับ ผม Copy นะครับ คราวนี้ครับ คราวนี้เราต้องไปใส่คำสั่งเนี้ยอยู่ในช่อง run นะฮะ หรือไม่เราก็ต้องเปิด ซี เอ็ม ดี ขึ้นมาก่อน มันจะยากมาก งงนะครับ และเรา เปิดฟังก์ชัน run ถ้าเกิดว่าเราเป็น Windows สิบ นะครับ ผมจะมีคาตาน่าคือตรงนี้นะครับ คือการใส่คำสั่งเข้าไปได้เลย คลิกได้เลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่า Windows รุ่นอันที่มันไม่มีนะครับ ไม่เป็นไรครับ กดปุ่ม Windows ค้างไว้ นะฮะ ปุ่ม Windows ก็คือปุ่มที่เป็นรูปปุ่ม รูป Windows นะครับ รูปโลโก้ Windows ค้างไว้ พร้อมกับกดตัว R ครับ จะได้ run ขึ้นมานะฮะ จากนั้นก็ใส่คำสั่งลงไป นะฮะ แล้วกดโอเค มันก็จะแสดงข้อมูลของระบบนะฮะข้อมูลของระบบขึ้นมาว่ามันมีอะไรบ้างคราวนี้เรามาดูครับตรง process ครับ ดูตรง process process ก็จะบอกแล้วว่าการประมวลผลเราคือคือ Intel เราใช้ของ Intel นะฮะรหัส Core ไอ ห้า ขีดหกสองศูนย์ศูนย์ U ตรงนี้เราก็ไปดูในใบของสัญญาเลยว่าเราเขียนว่าเป็นคออะไรถ้าเกิดกำหนดนะครับต่อมาครับความเร็วความเร็วนี่คือความเร็วของสัญญาณนาฬิกานะครับ ของผมเป็น สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์นะฮะในในนี้เขาเขียนว่าไม่น้อยกว่า สามจุดสาม แสดงว่าของผมอันนี้ครับนะดูตรงนี้นะครับกิกะเฮิรตซ์นี่ สามจุดสาม ของผมเป็น สองจุดสอง ดูตรงนี้นะครับ หลัง at นี้นะครับ ต่อไปดูว่ามันมี สอง core หรือเปล่านี่ครับ ของผมมี สอง core สี่ thread นะฮะ สี่ สี่แกน process นะครับ ของเขาบอกว่าจะมี สอง core นะครับเขาไม่จำกัดว่ามีกี่ thread นะฮะโอเคนะครับ ดูตรงนี้นะครับใน ห้า หนึ่ง ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับโอเค ต่อไปจะเป็น ห้าจุดหนึ่งจุดสอง วิธีการดูแรมว่ามีแรมเท่าไหร่นะครับ และเป็นชนิด ดี ดี อาร์ อะไรนะครับโอเค ผมขอยุบหน้านี้ไว้ก่อนนะครับ วิธีการดูแรมก็ง่ายๆครับ คุณต้องเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาก่อน จากนั้นต้องเข้าไป Task Manager นะฮะกดปุ่ม Control ค้างไว้ จากนั้นกดปุ่ม Alternate ค้างไว้อีก แล้วก็จากนั้นกดปุ่ม Delete จะเด้งขึ้นมาหน้านี้ครับ โอเคนะฮะ หาว่า Task Manager ปุ๊บ คลิกเข้าไป อันนี้เอาวิธีที่ง่ายๆเลยนะครับ จากนั้นกดไปที่ Performance ครับ นี่ฮะ จะขึ้นบอกแล้วครับว่า Memory ของเราตัวนี้นะครับ มีอยู่ใช้อยู่ทั้งหมด แปด เอ่อ แปดจุดศูนย์ กิกะไบต์นะฮะ เป็น อ่า เป็นชนิด ดี ดี อาร์ ทรี ดี ดี อาร์ สาม นั่นเองนะฮะ โอเค ข้อที่สองเรียบร้อยนะครับนะ ห้าจุดหนึ่งจุดสอง ผ่านนะครับ ต่อไปครับวิธีการดูว่าหน่วยเก็บข้อมูลดูฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ ว่ามี SATA หรือเปล่า ตัวนี้ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าไอ้สาย SATA เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ สาย Data หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ นี่คือสาย SATA เดี๋ยวนี้มันจะมีสาย SATA ก็มีเวอร์ชันครับ มีสาย SATA ธรรมดานะครับ มีสาย SATA สอง มีสาย SATA สาม ครับ แตกต่างยังไงครับ คือความเร็วของการส่งข้อมูลของมันนั่นเองนะครับ โอเคนะฮะ คราวนี้จะดูว่าไอ้คอมเราเนี่ยมันใช้สาย SATA หรือเปล่า ความจริงแล้วนะครับ เราต้องเข้าไปดูที่ BIOS ถ้าเกิดเราจะไม่แกะคอมพิวเตอร์เลย อยากจะดูผ่านหน้าจอนะครับ เราต้องเข้าไปดูที่ BIOS นะครับ ที่การเข้าที่เข้าดู BIOS ก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่เมนบอร์ดนะครับ ว่ากดเข้ายังไงอะไรยังไงนะครับที่ Acer ก็ เอฟ สอง อะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนที่มันบูตขึ้นมานะครับ อันนี้คงจะไปศึกษาต่อนะครับ การเข้าดูใน BIOS นะครับ แต่ส่วนมากคือไม่มีแล้วครับ คนที่ใช้ไม่ใช้ SATA เดี๋ยวนี้เป็น SATA หมดแล้วนะครับ ต่ำสุดก็เป็น SATA สอง นะครับ ตรงนี้ไว้ใจได้เลยนะครับ ว่ามันไม่เป็นสายแพเหมือนรุ่นก่อนๆแน่นอนนะครับ เป็นสายตา SATA หมดแล้วนะครับโอเคนะครับ คราวนี้ดูความจุครับ เรามาดูความจุของฮาร์ดดิสก์เรา ถ้าเกิดจะดูง่ายๆครับก็เปิด My Computer นะครับ แล้วก็ดูว่ามันมีทั้งหมดกี่ไดรฟ์ได้มีเท่าไหร่นะครับ หรือว่าอยากจะดูแบบ อันนี้หน่อยก็ เปิด คลิกขวาที่ This This พี ซี นะครับ ผมเรียกว่า This พี ซี มันเปลี่ยนจาก My Computer เป็น This พี ซี นะครับ จากนั้นก็มาที่ Manage ครับ โอเคนะครับ มาแล้วนะฮะ คราวนี้มากดที่ Disk Management นะครับ อ่า ตรงนี้ครับ ตรง Disk ศูนย์เนี่ยครับ ตรงนี้มันก็จะบอกครับแหมแม่บอกแถมไปเลย แถมว่าเราตอนนี้เรามี ซี ดี ROM นะ เป็น ดี วี ดี นะครับ เป็น ดี วี ดี No Media คือไม่มีอะไรอยู่ข้างในนะครับ ตอนนี้ดิสของเราออนไลน์คือใช้อยู่คือก้อนนี้นะครับ มีความจุไปทั้งหมดเนี่ยนะครับหนึ่ง เก้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้าเอ็ด กิกะไบต์นะครับ เอ๊ะทำไมมันความจริงแล้วของผมมันเป็นหนึ่งเทราไบต์ทำไมไม่เท่ากัน เพราะว่าความจริงแล้วเวลาเราเปิดคอมขึ้นมานะครับ ไอ้พื้นที่หน่วยความจำมันจะถูกกลับเก็บสงวนไว้นะครับเขาเรียกว่าสงวนไว้ สงวนให้ทั้งระบบ แล้วก็ให้ทาง physical ของเครื่องของระบบของเขาเรียกว่าอะไร ของทรัพยากรของเครื่องนะครับ คือเขาจะสงวนไว้ใช้ในการ reboot ในการทำอะไรต่างๆของระบบ Windows นะครับ ความจริงแล้วมันก็มาหนึ่งจิกนะครับ มันเลขมันจะไม่ตรงตัวเป๊ะๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อย่างเช่นไดรฟ์ C ของผมนะครับ มันจะเป็น เก้า เก้าสิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง ความจริงแล้วมันเป็นหนึ่งร้อยจิกะไบต์นะครับ ผมแบ่งไว้หนึ่งร้อยนะครับ อันนี้ผมก็แบ่งไว้สี่ร้อย อันนี้ผมผมก็แบ่งไว้สี่ร้อย นะครับ โอเคเนาะ เลขก็จะประมาณนี้ เอามันมันใกล้เคียงก็คือหนึ่งเทราไบต์แล้วละครับ นะเลขกลมๆหนึ่งเทราไบต์ โอเคนะครับ จบตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราดูรู้แล้วเป็น SATA นะครับ เราดูออกแล้วว่ามีความจุเท่าไหร่นะครับ ต่อไปดูว่ามี ดี วี ดี ดับเบิลยู อาร์ สำคัญตรงนี้ครับ ดับเบิลยู อาร์ คืออะไร คือ read กับ write นะครับ อ่านกับเขียนนะครับ เอ่อ ก็เหมือนเดิมครับ เคสเดียวกับสาย SATA คือ ซี ดี ROM เดี๋ยวนี้มันสามารถได้ทั้งอ่าน แล้วก็ได้ทั้ง write ก็ได้เขาเรียกว่า write นะครับ ทั้งอ่านทั้งเขียนลงไป นะครับ โอเค ถ้าเกิดอยากจะมั่นใจว่าแล้วมันเป็นยังไง เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นอ่านหรือมันเป็นเขียนนะครับ อ่า ดูตรงนี้ครับ อันนี้คือหน้าตาของเจ้า ซี ดี ROM นะฮะ ผมจริงไอ้หน้าตาเนี้ยมันจะติดอยู่ตังเคสใช่ไหมฮะเขาทุกคนเข้าใจครับตรงนี้ครับ ดี วี ดี บอกว่าอันนี้สามารถอ่าน ดี วี ดี ได้ นะฮะ อันนี้คือบริษัทที่เขา มาตรฐานของเขานะครับ ดูตรงนี้ครับ ดี วี ดี โอเค อ่านแผ่น ดี วี ดี จากนั้นครับ อาร์ ดับเบิลยู นี่มันสามารถอ่านและเขียนได้ เห็นไหมครับ list ไว้นะครับ โอเค นะครับ ดูอีกรูปหนึ่ง อ่า เป็นอย่างนี้ครับ อ่า อาร์ ดับเบิลยู นะครับ โอเคเนาะ ดี วี ดี อาร์ ดับเบิลยู วิธีการดูก็ดูตรงเครื่องนั่นแหละครับ ถ้าเกิดเครื่องมีฝาอะไรปิดก็งัดมันออกมา เอาเข็มเอาอะไรเขี่ยมันออกมา เขี่ยไอ้ตรงฝาปิดของเคสนะครับ ออกมาแล้วก็เข้าไปดูว่ามีโลโก้ อาร์ ดับเบิลยู หรือเปล่านะครับ เป็น ดี วี ดี หรือเปล่านะครับ โอเคครับ ต่อไปช่องของการเชื่อมต่อระบบเครือข่าย network นะฮะ ระบบเครือข่ายอันนี้ทับสิบทับร้อยทับพัน นะครับ โอเค ตรงนี้ดูยังไง นะครับ ดูหลังเครื่องเลยครับ ก็คือเจ้าสายที่เราเอาไว้ต่อนั่นเองนะฮะสายที่เราเอาไว้ต่อกับสายแลนของเรานะครับ สาย ยู ที พี ของเรานั่นแหละนะครับ สายต่อเน็ตนั่นแหละนะครับนี่ครับต่อเขาว่าอย่างน้อยมีทั้งหมดในนี้ว่ามีหมดหนึ่งช่องก็คือมันติดกับเมนบอร์ดมาทุกทุกทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ มีอยู่แล้วบางเครื่องอาจจะมี Wi-Fi มีแถมมาด้วยนะครับอ่ะต่อไปครับ มีแป้นพิมพ์และเมาส์ตรงนี้โอเคนะครับ แป้นพิมพ์และเมาส์นะฮะก็เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเป็น S sub แล้วก็จะเป็น ยู เอส บี หมดแล้วนะครับ เป็นพอร์ตใช้พอร์ต ยู เอส บี หมดแล้วนะครับ โอเค ต่อไปวิธีการดูตรงนี้ครับ วิธีการดูจอ แอล ซี ดี อ่านะครับ หรือว่า แอล อี ดี ตัวนี้ต้องระวังนะครับ แอล ซี ดี กับ แอล อี ดี ผมจะอธิบายง่ายๆนะครับ ผมจะไม่บอกคุณสมบัติของมันนะครับ ถ้าบอกก็คือ แอล อี ดี มันดีกว่า แอล ซี ดี นะครับ โอเคนะฮะ คราวนี้ไอ้ แอล ซี ดี กับ แอล อี ดี มันแตกต่างกันยังไงครับ ดูรุ่นต่ำก่อน รุ่นก่อนก็คือ แอล ซี ดี เอาจุดแตกต่างง่ายๆเลยนะครับ แอล ซี ดี หน้าจอมันจะมันวาว มันจะไม่ออกด้านๆนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ หน้าจอมันวาว ส่วนถ้าเกิดเป็นจอ แอล อี ดี หน้าจอจะออกด้านๆหน่อย อ่า ส่วนมากก็จะเป็นด้านๆหมดแล้วนะครับ หน้าจอสมัยนี้ก็จะเป็นด้านๆหมดแล้วนะครับ นี่คือไอ้ต่อด้านๆคือ แอล อี ดี นะครับ ส่วน แอล ซี ดี นะครับ ก็เป็นมันๆหน่อย มันกระจกหน่อย โอเค นะครับ การวัดขนาดหน้าจอก็บอกไปแล้วนะครับ การใช้ Contrast Relation ก็มันจะมีเขียนติดไว้ตรงหน้าจออยู่แล้วนะครับ ว่าสามารถปรับได้เท่าไหร่นะครับ โอเค ส่วนมากก็มาตรฐานนะครับ หกร้อยต่อหนึ่งนะฮะ โอเคครับ